โอเค ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะก็ ใน สำหรับทองคำของรอบนี้ผมให้ไอเดียว่าเฮ้ยเราน่าจะยังอยู่ในกรอบของการ sideway นะพี่ เนี่ยคือโซนในโซน
อืม
sideway ตอนนี้มันชัดว่าเราอะอยู่ในกรอบของการ sideway ซึ่งในรอบของการ sideway ชุดนี้เฮ้ยเราอาจจะยังอยู่ในขาที่2ที่ยังไม่จบหรือเปล่า
อืม
นึกออกไหมใช่ไหมนี่อย่างนี้คือทั้งหมดเนี่ยนี่คือขาที่1เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือขาที่1
นึกออก อืม
แล้วก็ไอ้ขาตรงเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยไอ้เนี่ยคือขาที่2หรือเปล่าที่ยังไม่จบ
อืม
ซึ่งไอเดียในการขึ้นณตอนนี้ มองว่าเฮ้ยถ้าตรงนี้มันขึ้นมาเป็น1 2 3 4 5จบอาจจะเป็น1เหมือนที่พี่อู
อืม
บอกมาแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย เป็นการ sideway ของขาที่ขาอะไรฮะของขาอันนี้คือเด้ง A แล้วก็ไอ้ชุดเนี้ยคือขา B แล้วก็พร้อมที่จะเล่นเลยฮะพร้อมที่จะเล่นขา
อืม อืม
C ให้จบซึ่งในกรอบตรงเนี้ยนั่นแหละคือมันชัดเจนว่าเราอยู่ในกรอบ sideway แล้วก็วิธีการเล่นในกรอบ sideway คือเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเล่นยังไงฮะเล่นตบขึ้นตบลงในกรอบประมาณ10 ถึง 15เหรียญ
ตบขึ้นตบลง
นะฮะในกรอบประมาณ10ถึง15เหรียญ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยเรา น่าจะได้กันผมคิดว่าแล้วก็ แนวทางของการใช้ fund flow ในการมองอ่ะ เฮ้ย ในรอบ sideway นี่คือเอาอยู่ เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่แล้วก็ให้รู้ว่าเอ้ยเรามีกรอบการเล่นอยู่ประมาณสัก10เหรียญแล้วกัน
อืม
ก็คืออาจจะ5เหรียญ6เหรียญ TP อะไรแบบเนี้ยคือเน้นอาจจะเปิด position ที่ใหญ่หน่อย เปิด position ที่ใหญ่หน่อยแล้วก็ ความเสี่ยงที่เรา จากที่ว่าเราวาง spread ห่างกันเยอะใช่ไหมเราก็อาจจะต้องลด spread ตรงนั้นลงมา ลด spread ตรงนั้นลงมาเพื่อที่จะคุมความเสี่ยงให้มัน cover ใน position ที่เราถือ ทีนี้ในรอบของ1ชั่วโมงเนี่ย สมมุติว่าให้เรามองว่าไอเดียตรงนี้มันจบ1ไปแล้วของขาที่3ดังนั้นไอขา B ที่เราเล่นกันอยู่ตอนเนี้ย
อืม
ทรงกราฟคือทรงกราฟมันตอนแรกที่เรามองกันก็คือตรงนี้ใช่ไหมมองเป็นว่าตรงนี้เป็น A
อืม
แล้วก็ไอตรงนี้เป็น expanding จบ B ตรงนี้แล้วก็ไอตรงเนี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยจบอะไรฮะจบ
บีตรงนี้
C ตรงนี้แล้วก็2 อาจจะจบไปแล้ว
จบสี่
2อาจจะจบไปแล้วตรงนี้ดังนั้น
อืม
scenario ที่เรากำลังตามอยู่นะตอนนี้ก็คือ1 scenario ที่2 finish เนี่ย2 finish already ก็คือจบแล้ว2เนี่ยจบไปแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในอะไรฮะในขาที่3
อืม
ซึ่งความสมเหตุสมผลหรือความคล้องจองของมัน ที่มันลงมาก็คือไอ้ตรงนี้อาจจะลงมาเป็นขาที่อะไรฮะ1ไหม
หนึ่งใช่
แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นการเก็บของ sideway ของอะไรฮะของ 2ของ2ไหมเฮ้ยน่าสนใจ
ของสอง
น่าสนใจ
น่าสนใจตรงเนี้ย
ถ้าเป็น2 ปุ๊บไอ้ชุดเนี้ยคือผมมามองว่าคืนนี้มันจะลง
อืม
ด้วย pattern ของมันที่ผมมองมุมนี้แหละผมมองว่าเฮ้ยไอ้คืนนี้ควรที่จะลงด้วย wave 3
ค่ะ
คืนนี้ควรที่จะลงด้วย wave 3แล้วก็ให้ลองย้อนกลับไปดูของ dollar index ถ้ามันมีการ correlation กันคืนนี้จริงๆ ผมว่าคืนนี้ดอลลาร์แข็ง
อืม
ดอลลาร์จะแข็งคืนนี้ ดอลลาร์จะแข็งคืนนี้ แล้วก็ชุดนี้จะลงด้วย wave 3มองที่ 3x อนุโลมก่อน แล้วก็วัดเป้า เวลาวัดเป้าเราจะใช้การวัดเป้าด้วยการ projection เพราะอะไรฮะ ไอ้ขาที่มัน rebound นะตอนเนี้ย ไอ้ขาที่มัน rebound นะตอนเนี้ยมันมาอย่างเงี้ย เนี่ยมันเด้งไม่ถึง 50%
อืม
อ่ะเนี่ยเด้งไม่ถึงไอพี่แป๊บหนึ่งนะ พอดีไอ้ Grab มันมาส่งของ
ได้ค่ะ
ฮัลโหลครับ ครับผมเท่าไหร่นะ926อ่ะแป๊บหนึ่งธนาคารอะไรเอ่ย กสิกร เลขบัญชีครับ
020
020
1439
1439
523
523ยอดเงินเท่าไหร่ครับ
926ครับ
926 คุณวัชรินทร์
ต้องครับ
เรียบร้อยครับพี่ ฝากไว้ที่รปภ.ได้เลยครับ
ได้ครับพี่ครับ
ครับ ขอบคุณครับ โอเค ต่อพี่
อ่า
เพราะนั้นไอเดียที่ผมตามนะ ก็เลยผมตามว่าเฮ้ยจากขาที่มันเด้งขึ้นมาถึงตรงเนี้ย ผมมองว่าจบ C แล้ว ซึ่งตอนแรกที่มองไว้คือ1 ใช่ไหม2แล้วก็
อืม
3x ตรงเนี้ย
อืม
แล้วก็4เนี่ยไม่ควรหลุดใช่ไหมวันที่เราได้ปุ๊บแต่เผอิญว่าตอนเช้ามาปุ๊บตบหลุดเลยเพราะนั้นการตบหลุดตรงเนี้ยแสดงว่าไอ้ตรงเนี้ย
อืม อืม
finish แล้วไม่ใช่ จบแล้วอาจจะเป็นใน
อืม
time frame ย่อยของมันอาจจะขึ้นมาเป็น1 2อะไร3อะไรของเขาก็อยู่ข้างในนี่แหละ
อืม
หรืออาจจะขึ้นมาแค่เป็น ABC เพื่อลงมาเป็นขา
นี้
x อีกขาหนึ่งแล้วก็ไป
เออ
ABC ต่อก็เป็นไปได้ แต่คือในไอเดียที่ตามอยู่ตอนเนี้ยผมมองว่าเนี่ยมันจะลงด้วย wave 3ของคืนนี้
อืม
อันนี้ไอเดียมุมมองส่วนตัวนะ แล้วก็เป็นการลงด้วย wave 3ของ time frame 15 กับ
หนึ่ง
1 ชั่วโมง
ชั่วโมง
ซึ่ง1ชั่วโมงเนี่ยเราเห็นว่าอะไรฮะ มันมีสัญญาณของ hidden ของชุดนี้อยู่
อืมที่เป็นแบบ
hidden ของชุดนี้ hidden ของชุดนี้นี่ปั๊บเนี่ยตีมาตรงนี้
อืม
แล้วก็ถ้าเรามองจากรอบตรงนี้เนี่ยก้อนสองก้อนนี้นะที่มันจิ้มตรงนี้กับจิ้มตรงนี้เนี่ยเฮ้ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ไหมลองดูดิ เห็นไหมเฮ้ยมันเหมือนกับจะแตะไม่แตะเห็นไหม เนี่ยไม่แตะนะ
มันไม่แตะ
นี่ไม่แตะนี่ก็ไม่แตะแสดงว่า
อืมมันแค่จิ้ม
คือเหมือนจะจิ้มก็จิ้มไม่โดนอ่ะเหมือนจึ๊กจึ๊กอ่ะ
นิดหน่อย
ประมาณนั้น
อืม
ก็เลยมองว่าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ย มันอาจจะเป็น cycle ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยคือ cycle เดียวกันเนี่ย cycle ก้อนเนี่ยคือ cycle เดียวกัน
เดียวกันอืม
แล้วก็ ลงมาปั้งตรงนี้คือ1แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็น A B C ตรงนี้แหละคือจบ
อืม
C of 2 ตรงนี้
อืม
แล้วก็เป็นการอะไรฮะ sideway เก็บของในรูปแบบของ flat
อืม
แต่ว่า flat ชุดนี้มัน
อืม
rebound ก็คือมัน rebound เด้งขา C ตรงเนี้ยเด้งไม่ถึง 50%
อืม
มันเด้งไม่ถึง 50% เพราะฉะนั้นเป้าในการลงคือถ้าวัดจาก projection ซึ่งผมอยากให้เราใช้ตรงนี้นะ
อืม
ตรงนี้นะใช้ body ของมันของ1ชั่วโมงไอ้ noise นี่ตัดทิ้งออกไปเพื่อลดความผันผวนของราคา ถ้ามาถึงตรงนี้ล่ะปั้งเห็นไหมไม่ถึงเนี่ยขนาดมาตรงนี้ยังไม่ถึง 50% เลย ถูกไหมดังนั้นเอาลองวัดเป้า
อืม
project ลงไป จากตรงนี้เลยนะขอใช้ตรงนี้เลย แล้วก็จากทิ้งมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้
อืม
เนี่ยเป้าคืนนี้ที่มองไว้คือ1737
1737
ผมมองไว้ที่ 1737ว่าเฮ้ยถ้ามันเล่นคืนนี้นะ
อืม projection 100%นะ
ฮะ1737มองให้เป็นซิกแซกไว้ก่อนมองให้เป็นซิกแซกไว้ก่อนมองว่า1737เนี่ยอาจจะมาถึงคืนนี้
อืม
ก็ ผมมีไม้ผมยิงมาแล้วไม้เดียวผมยิงมาตรง1760ตรงนี้แหละเนี่ยแถวแท่งเนี้ยแท่ง1 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยตรงนี้แหละตอนกำลังทำแผนอยู่ก็มาเฮ้ยมันมาเฮ้ย
อืม อืม อืม
ผมเฮ้ยมันน่าจะลงนะเนี่ยมุมมองนะมุมมองคิดว่า แต่ว่าในไอเดียของ15นาทีเนี่ยมันยังมีมุมมองของการมองขึ้นได้อยู่อีกหนึ่งขา อันนี้คือมุมมองของการมองลงของ1ชั่วโมงทีนี้มาดูในมุมมองของ15นาที15นาทีคือแผนอย่างนี้ แผนของ15นาทีคือมองว่าเฮ้ยควรที่จะอะไรฮะ rebound กลับขึ้นมาก่อน rebound กลับขึ้นมาก่อนแล้วก็จิ้มไปนี้ฮะแตะปั้งตรงนี้
อื
แค่แตะแค่แตะแต่ว่าไม่เบรก
ม
มาอย่างนี้แต่เนี้ย break high ไปอย่างนี้ปั้งอย่างนี้ของ15นาที
อืม อืม
แล้วก็นี่แหละจุด sell ก็คือ
แบได
ใช่ฮะจุด sell ก็คือจะอยู่ที่โซน 138.2 ถึง 106 161.8 ของหัวขาขึ้นล่าสุด ยังไงอ่ะยังไงยังไงก็คืออย่างนี้
อืม
นี่อย่างนี้ หัวขาขึ้นล่าสุดอยู่ตรงไหน หัวขาขึ้นล่าสุดอยู่ตรงไหนนี่อยู่ตรงนี้
อืม
นี่ชุดนี้เห็นไหมปุ๊บ
อืม
เนี่ย oversold ยก low นะ
อืม
oversold ยก low
อืม
พอ oversold ยก low เสร็จปุ๊บลองวัดกลางเป้าขึ้นไป
ตรงนั้น
จากชุดนี้
ค่ะ
เห็นไหม161.8อยู่ตรงไหน
นั่นแหละ
นี่แหละ
1766แหละ
ตีว่า 1766ก็เลยมองว่าเนี่ยถ้ามันจะขึ้นมาอีกขาหนึ่งก็คือมองว่ามันจะมาตรงนี้แหละแล้วก็อีกแนวหนึ่งก็คือแนว
อืม
138.2 เนี่ยประมาณ
2.2
17ประมาณ1763ก็คือให้มอง1 1ผมเลยวางกรอบไว้ที่1762ถึง1766สำหรับจุดที่จะ
โอเค
sell อย่าง
สะสมเซลล์
จะ ก็ให้มองหน้า sell ตรงนั้นไว้แล้วก็จะเป็น การลงของ time frame 1ชั่วโมง แล้วก็ 10 15นาที15นาทีก็คือจะขึ้นมาอย่างนี้เลย
ค่ะ
นี่นะ เปิดเปิด
อืม
ย่อนี้ฮะแล้วก็ดีดขึ้นไปอย่างนี้ปั้งนี่แหละมันจะทำ
อืม ดีขึ้นไปเป็น W
เป็น W มันจะทำ price pattern พอดีพี่ ปั้งอย่างนี้เนี่ย ลง ไอเดียนะตอนนี้คือรูปแบบนี้ pattern นี้ pattern นี้
สวยงาม
คิดว่าน่าจะเล่น
อืม
time frame 15นาทีแหละคืนนี้ นั้นแผนก็เลยมองว่าใครที่ยังไม่มีของหน้า
อืม เยี่ยม
sell ก็เดี๋ยวรอไปรอ sell ข้างบนแล้วกัน ประมาณ1762ถึง1766แล้วกัน
ได้
ประมาณนี้ประมาณนี้ แผนการเทรดเนาะแล้วก็เป้าในการทำกำไรก็คือนู่นเลยเมื่อกี้1737ถึง17440แล้วกัน
อืม
อย่างนี้
โอเค
ของถ้าของ
20 เหรียญนั่นน่ะ
ประมาณ20เหรียญคิดว่าประมาณ20เหรียญก็มองโซนนี้แล้วกันคือมันเก็บของนานไงพอมันเก็บของนานแล้วเอ้ย
ใช่
ถ้ามันจะลงมันควรจะลง
1758อ่ะบล็อกมันอ่ะ
ถ้ามันจะลงมันควร
เออ
จะลงแรงกว่านี้เนี่ยประมาณ1737ตรงนี้แหละเนี่ย1737หรือมองถ้ามอง61.8ก็คือ1748ประมาณนี้ ฮะโอเคไอเดียของทองคำสำหรับคืนนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็คืนนี้ตลาด
ค่ะ ไอเดียตามนี้อืม
คืนนี้ก็ตลาดอเมริกาเปิดเป็นปกตินะ ก็3 ทุ่มก็มีข่าวก็พยายามแต่ด้วย pattern นะผมคิดว่า pattern เนี้ยน่าจะน่าลง น่าจะลงได้เปรียบกว่า ฮะ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ ทีนี้ไปดู
อ่า
dollar index นิดนึง อ๋อถามว่าเอ้ยถ้ามีแต่แผน
DXY ป่ะ
ไอ้นี่ถามว่ามีแต่แผนลงเหรอจารย์วันนี้บอกไม่ใช่นะแผนขึ้นก็ยังมีนะแผนขึ้นคืออะไรก็คือขึ้นมองว่ามันจะขึ้นไปหาโซนไหน
6266
เนี่ยมันจะขึ้นไปหาหนึ่ง
6266
เนี่ย1766แล้วก็ถ้ามันปุ๊บยืนในกรอบเป็น sideway ของ15นาทีได้ให้รู้ไว้เลยว่าไปแน่ไปแน่261.8ไปแน่
อืม อืม
นี่นี่อย่างนี้นะนี่อย่างนี้
งั้น
เปิด
ถ้า เรา sell มา stop loss เราจะอยู่ตรงไหนล่ะอาจารย์
ให้มองที่หนึ่งหนึ่ง
1768
ให้มองที่แบบนี้พี่อย่างนี้นะ ถ้าไอเดียของการที่ว่า มันยัง ไม่ลง แสดงว่าไอชุดที่เราเล่นอยู่ตอนเนี้ยเนี่ยไอชุดที่เราเล่นอยู่ตรงเนี้ยไอเนี้ยมองเป็นว่า C ถ้า2 2 of C of 2จบตรงนี้ ไอชุดเนี้ยที่ลงมาเนี่ยเอ้ยถ้ามันขึ้นของ
อืม
cycle ของขาที่3คือลงด้วย wave 3เนี่ยไอชุดเนี้ยน่าจะลงด้วยขาที่1แล้วก็ไอชุดเนี้ยอาจจะ
อืม
rebound เป็นขา A แล้วก็ตรงนี้เป็น A B C ของอะไรฮะของ B ประมาณนี้
บี
แล้วก็ไอชุดเนี้ยคืออะไรขาคือขา C ซึ่งขา
อีซี
C ถ้ามันจะเล่นเล่นเทรนนะ ถ้าชุดนี้ขึ้นปั้งขึ้นหัวหนึ่ง ปั้งปั้ง strong B อย่างนี้นะ เนี่ยอาจจะเป็น strong B strong B C fail ไปก็ได้นะ เพราะว่ามันพอๆกัน เนี่ยอาจจะจบ 2 ตรงนี้ แล้วก็ชุดเนี้ยพอเวลา project ก็ปั้งปั้งตรงนี้ขึ้นไป เนี่ยผมคิดว่ามันมาแถวๆนี้แหละ นึกไอเดียออกไหม
อืม
ขึ้นด้วย impulse ของ wave 3แล้วก็เผลอๆเผลอๆนะเผลอๆนะ
เว็บสาม
เป็น strong B 2ของทรงนี้นะ มันจะขึ้นเป็น super 3x ถามว่า super 3x
261.8
ใช่พี่จะไปหาแถวๆ261.8เนี่ยก็คือ 1778 คือเท่าไหร่ high เดิมตรงนี้แหละ นี่
อืม
high เดิมตรงนี้ 1778 มองที่ 1778 แต่ว่าไอเดียแรกถ้ามันเล่นทรงแบบนี้จริง ๆ เนี่ยมองเป้าแรกก็คือ 1769 หรือถ้ามองวัดจากหัวขาขึ้นของชุดเนี้ยเห็นไหมของ 15 นาทีมันจะมีหัวขาขึ้นของชุดหลังอยู่
อืม
ซึ่งยังไม่เบรกนะ แต่ว่าถ้ามันเบรกเมื่อไหร่ปุ๊บนั่นแหละคือรู้ไว้เลยว่ามีหัวขาขึ้นของชุดหลังเรียบร้อยก็คือตรงนี้
อย่าง ตรงนั้นน่ะ
นี่แหละ
นั่นน่ะ
เนี่ย
ก็ที่ตี
ผมเลยมองว่า 1766 นี่แหละคือน่าจะเฮ้ย มันน่าจะมีคลัสเตอร์อะไรที่มันมีพอจะมี
มียุบบ้างละ
นี่เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมมันจะ cluster กันพอดีเลย ระหว่างหัวนี้ แล้วก็หัวนี้
อืม
มันไป cluster กันตรงนี้พอดี ซึ่งผมว่าเฮ้ยคืนนี้ มีโอกาสจะเอาขึ้นไปก่อน ตอนนี้นะ มีโอกาสจะเอาขึ้นไปก่อน พอ3 ทุ่มปุ๊บ ข่าวออกมาปุ๊บ ปั้งลงมา
ตึ้ง
ไอเดียผมประมาณนี้ ไอเดียผมประมาณนี้ ก็ mark โซนราคาไว้แล้วกันพี่ว่า 1766โซนเนี้ยเฮ้ยระวังมียุบ เนี่ย 1766 ตรงนี้ พอได้ไอเดียแล้วทั้งขาลงแล้วก็ขาขึ้นนะ